สวัสดีครับ YouTube มาพบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ tarulamok นะครับผมวันนี้เรา จะมาลอง สุ่มเปิดตัวน้อง Hu Tao หรือน้องเต้าหู้กันนะ ก็คือตอนนี้ผมขาดตัว DPS ที่เป็น ไฟใช่ไหม แต่ว่าไม่อยากใช้
ってくださると。
ไม่ค่อยชอบเบนเน็ตเท่าไหร่ ไม่ค่อยชอบเบนเน็ตเท่าไหร่ตอนนี้ไฟมี เบนเน็ตมีสินหยานมี ชื่ออะไรนะ
の鼓動が聞こえ
ลืมชื่อ
てきます。
มีแอมเบอร์ใช่ไหมแล้วก็มี เซี่ยงหลิงนะ ซึ่งในตู้นี้เนี่ยเรามาดูกันแล้วเนี่ยก็คือว่ามันมี2ตัวที่ ผมอยากได้นะก็คือมี ซุนหยวนใช่ไหม นี่ มีชงหยุน แล้วก็ เซี่ยงหลิงกับฉิงชิวเนี่ยเรายังไม่ C6 นะ เพราะว่า อยากได้ตัวที่มาเป็นน้ำแข็งมาคอมโบกับการอยู่นะครับก็คือชงหยุนนะครับ ก็ นายน้อยเนี่ยตอนนี้พรสวรรค์ กลุ่มดาวยังไม่ปลดล็อกนะครับ แล้วก็เซี่ยงหลิงเนี่ยแค่ C2 เนาะแล้วก็ชงหยุนเนี่ยยังไม่เคยได้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็น่าจะโอเคนะเพราะว่าครั้งที่แล้วอะโนเอลอะเราสุ่มกันอยู่นะ เราก็ได้โนเอล C5 เพราะงั้นอะมีโอกาสที่รอบนี้เราเปิดเราจะได้เซี่ยงหลิง C6 นะครับ ก็ถ้าไม่ได้นะ ถ้าหลุดเลทใช่ไหม หลุดเลทเราจะได้ตัวไหนบ้างนะครับ ถ้าหลุดเลทเนี่ยเราจะมีโมนามีดีลุก มีเขอชิ่งมีชีชีมีจีนนะครับก็คือ ถ้าหลุดเลทออกมาเนี่ยก็ยังโอเคแทบจะทุกตัวนะ เพราะว่าโมนาก็เดี๋ยวเอามาเป็นซับ DPS ให้กับ การอยู่ได้นะครับดีลุกก็คือใช้แทน Hu Tao ไปเลยนะครับส่วนจีน ชีชีก็มาคอมโบกับการอยู่แทนชงหยุนได้นะครับเขอชิงก็เอามาเป็นซับ DPS อีกตัวหนึ่งได้เลยนะ จีนก็เหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูว่าเราจะได้ไหมนะ โอเค ไหนดูซิอัดหรือยังอัดแล้วใช่ไหม อัดแล้วนะ โอเค ไปเลยคำอธิษฐาน10แรกนะครับ ครั้งที่แล้วน่าจะประมาณ60ได้ประมาณที่60รอบนี้จะได้ที่เท่าไหร่นะครับ สกิปได้ไหม ได้ชงหยุ่นเลยมาถึง นะ ครั้งที่1นะครับ ไปครั้งที่20ยังม่วงอยู่ เรา skip ไม่ได้เลยเหรอ มันไม่ให้ skip แล้วเหรอ ได้เชียงหลิงนะ เป็น C3 C3 นะ ต่อไปเลย go ก็ยังไม่ได้อีกดี skip ไม่ทันต้องกดตอนที่มันเป็นดาวใช่ไหม ชงหยุนนะ C1 เป็นเท่าไหร่แล้วเนี่ย 30 ใช่ไหม30 30ละ 40 42 40 50 50ออกไหม50ออกไหม ไม่ออก โอ้โห ไม่ออกนะครับ 50 60น่าจะต้องออกแล้วแหละ เอาจริง ไม่ได้ไหนน้อยบ้างเหรอ ได้สมุดเฉยเลย เท่าไหร่ละ 50แล้วปะ อ๋อ มันยังไม่มาเหรอ มันดูไม่ได้เหรอ 50แล้วปะ ไม่มา นี่60ละ 60เฮ้ย ได้ลัส โห ชงยุน2ตัวเลย ได้ลัสกับชุงหยุนมา ก็เหมือนจะดีนะ 60แล้วนะ ต้องมาแล้วนะ โอ้โห 70ไม่มา 70ไม่มา น้อยมาละ 80 ปกติเขาจะได้กันประมาณนี้แหละ 80มาละเห็นนะ 80 โดยประมาณ มาดูว่าได้ 5 ดาวตัวไหน ลุ้นนะลุ้น โอ้โห เคอชิง ไม่ได้ Hu Tao นะ โอ้ได้เคอชิงมา สงสัยดวงจะ เก็บไว้ให้กับน้องอากายะจริงๆนะ มีเคอชิง มีการอยู่ ก็เอามาเล่นเป็นสับ DPS ได้อยู่นะครับ สำหรับเคอชิงนะ น้ำแข็งกับสายฟ้าก็ทำให้ defense ลดลง เนาะ ก็มีชุน ชงหยุนนะครับ โอเคนะ ก็ถ้าใคร ดูแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ กด Subscribe นะครับ หรือคอมเมนต์ด้านล่างนะ ว่าอยากให้ทำเกมอะไร หรืออยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรนะครับผม ก็พิมพ์มาบอกกันได้เนาะ วันนี้ผม tarulamok ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ